ใต้หล้าฟ้าหลั่ง บทที่ 22 ผู้แต่งอาจารย์มาลาคำจันทร์ ลมสงบ ไทรโบราณนิ่งงัน แม้ใบก็ไม่ไหวสักกริก อาคารเรียนหน้ากระท่อม ดูหม่นทึม เหมือนคนซึมไข้ แล้งระแหง กลิ่นดินแห้งผะผ่าว มองไปทางบ้านพักครู บ้านพักปิดเงียบ เหมือนบ้านร้าง ดอกไม้และต้นไม้เคยเขียวงามรอบๆบ้าน มองไม่เห็นแล้ว แต่ข้างหน้าเขาตรงนี้ ที่แสงไฟส่องถึง ดอกไม้ตายซาก ยังแห้งกรังกรอบเกราะ สงสารดอกไม้ขาดน้ำหล่อเลี้ยง ถูกทิ้งมานานล่วงเลยถึงวันนี้ ถึงจะทดแม่น้ำเข้าท่วมสักร้อยสาย ดอกไม้ก็ไม่มีวันจะฟื้นคืนอีกแล้ว ลมเงียบ เจ้าของกระท่อมก็เงียบ เงียบใบ้อยู่นานยาว จนผู้มาเยือนอึดอัด เธอคลายมือออก แต่มือกลับถูกกระชับไว้ยังตำแหน่งเดิม พ่อกับแม่เป็นยังไงบ้างราวี เหมือนเดิม แม้ยังต้องออกทำงานนอกบ้าน เหมือนเมื่อเรายังเล็กๆ แต่ก่อนเสาร์อาทิตย์พ่อกลับที แต่ตอนนี้แม่ว่าเดือนหนึ่งอาจกลับที ลาวินล่ะ ก็เหมือนเดิม เรากลับบ้านที ก็เปลี่ยนสาวที มุกว่านะ เธอชวนคุยไปเรื่อยๆ ขอโทษนะ ถ้าเป็นการละลาบละล้วงในเรื่องครอบครัว มุกว่าทั้งราวิน ทั้งราวี ได้เลือดพ่อมาเยอะนะ สงสารแต่แม่ แม่ราวีเข้มแข็งมากนะ เป็นคนอื่นป่านนี้อาจประสาทกินไปแล้ว ราวีไม่ต่อความอะไรอีก มุกรินขยับตัวอึดอัด อดรนทนไม่ได้ เธอชักมือออก แต่มือกลับถูกจับไว้อีก ราวี เป็นอะไรไปเหรอ โกรธมุกหรือเปล่า พูดหน่อยสิ มุก เขากุมมือที่โอบเอวไว้มั่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มุกจำไว้อย่างเดียวว่า ราวีรักมุก รักมุกคนเดียวเท่านั้น มุกเชื่อ เธอเผยปาก แตะคลึงผิวเนื้อผ่านไปเสื้อผ้า ราวีวาบหวิว มุกก็รักราวี รักคนเดียว ไม่เคยรักใครอีกเลย ราวีเลื่อนมือเธอมาวางแนบที่หน้าอกของเขา มุกรินสัมผัสได้ถึงความพลุ่งพล่าน หวั่นไหว จากแรงเต้นของหัวใจของเขา เหมือนราวีจะต้องการความอบอุ่น ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวทางใจจากเธอไปปลอบโยนหัวใจของเขา เธอปล่อยให้เขากุมมือแนบอกอยู่อย่างนั้น นานเนิ่นนาน เขาจึงพูดขึ้นว่า มุกไม่ขยะแขยงราวีบ้างหรือ คนอื่นดีกว่าถมไป ทำไมมุกไม่เลือกเขา มาเลือกราวีทำไม ถ้าเรามัวแต่ขุดคุ้ยหาอดีตกันและกัน เราคงหาตัวไม่พบสักตัวหรอกราวี เธอถอนใจ สำหรับมุก เรื่องราวก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของราวี ขอแต่ช่วงที่เราคบหากัน ผูกสมัครรักใคร่กัน อย่าให้พฤติกรรมเก่าๆที่น่ารังเกียจเกิดขึ้นอีกก็แล้วกัน มุกหวังแต่ว่าราวีจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่มุกรักสนิทใจ เป็นคนที่มุกภาคภูมิใจได้เต็มที่ ลาวีจะพยายาม มุกจะเป็นกำลังใจให้ลาวี เธอขยับตัวโดยไม่รู้ตัว เธอกลับเลื่อนมือไปโอบเขาเข้ามาแนบอก โอบเหมือนพี่กอดน้อง เหมือนแม่กอดลูก ราวีเองก็เหมือนไม่รู้สึกตัว เหมือนเขาเองก็ต้องการสัมผัสลักษณะนั้น มุกลินลูบผมสลวยของเขา อ่อนโยน ปลุกปลอบ ให้กำลังใจ พ่อกับแม่ตั้งข้อสังเกตว่า ราวีไม่เด็ดเดี่ยว มุกเองก็มองเห็นแต่นั่น ไม่ใช่สิ่งตัดสินว่า มุกควรจะรักหรือไม่รักราวี นั่นมันเรื่องของนิสัย ดัดแปลงได้ แก้ไขได้ จริงอยู่ มีคนดีกว่า หล่อกว่า สมบูรณ์กว่า ผ่านเข้ามาในชีวิตมุก แต่มุกก็ไม่รัก เรื่องของหัวใจ บางทีมันก็อยู่นอกเหนือคำสั่งของสมอง มุกรักราวี อาจจะรักมาตั้งแต่ครั้งนั้นก็ไม่รู้ ครั้งนั้นอาจรัก เพราะต้องตากลับมาพบกันอีกครั้ง ความต้องตาเพาะเชื้อกลายเป็นต้องใจ มือที่โอบรอบเอวเธอไว้ออกแรงรัดแน่นจนเธอเจ็บ กระแสความพลุ่งพล่านสับสน เหมือนถ่ายทอดจากกิริยาอาการนั้น ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สังหรณ์วูบวาบก็ยังผ่านใจอยู่วิบวับ ปล่อยมุกเถอะราวี เจ็บ พระจากเขากลับมานั่งที่เดิม ราวียังคงนั่งนิ่ง จุดบุหรี่สูบสัก 4-5 ครั้งก็โยนทิ้ง แล้วกลับมานั่งใกล้ เกิดอะไรขึ้นกับเขาหนอ หรือว่าเขากับครูสาวรุ่นน้องคนนั้น มุกรินร้อนวูบวาบขึ้นมาทันที ราวี ตอบเราตามตรงได้ไหม เธอกับกาญจนาใช่ไหม ใช่ โธ่เอ๋ยราวี พูดได้เพียงแค่นั้นก็เข่าอ่อน หมดเรี่ยวหมดแรง พูดอะไรไม่ออกเลย หึงหวงหรือ ก็น่าจะใช่ สลด เศร้าหมอง เจ็บปวด เจ็บแค้น ดูเหมือนมันจะใช่ไปหมด ในความรู้สึกมากมาย อันประดังประเดจนจำแนกไม่ชัดเจนนั้น มีความสมเพชเวทนา เด็กสาวหน้าซื่อผู้นั้นอยู่ด้วย ราวีไม่มองหน้าเธอเลย เสี้ยวหน้าด้านนั้นดูหมองหมอง เกลียดราวีแล้วใช่ไหมมุกริน ผิดหวังมากกว่า น้อยใจด้วย ราวีไม่ได้แคร์มุกเลย ขอร้องไว้แล้ว แต่ราวีไม่ใส่ใจคำขอของเราเลย คราวยายอีฟนั่นยังด่างพร้อยไม่พออีกหรือ แต่นั่นมุกไม่ถือสา เพราะถือว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะผูกพันกัน คราวครูออมก็อีก มุกก็ยังอภัยให้ได้ เพราะถือว่าขิงก็ลาข่าก็แรง แต่กับกาญจนา มุกอภัยให้ไม่ได้แล้ว เรายุติกันแค่นี้เถิดราวี โธ่ ฟังราวีบ้างสิ ราวีไม่เข้มแข็งเลย ไม่อดทนอดกลั้นบ้างเลย เรื่องนี้ ผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงนะมุก เขาพูดเหมือนคราง เหมือนอุทธรร้องขอ ตาสบตา รู้ว่าในใจเขาปวดร้าว มุกรินใจอ่อนลงกว่าครึ่ง แต่แล้ว ความน้อยใจ ความไม่สมดังคาดหวัง และความสะเทือนใจก็เกิดขึ้นอีก เธอถอนใจยาวเยือก เมื่อไรจะเลิกเสียที สงสารผู้หญิงเขาบ้างสิ โก้นักหรือ ได้เป็นขุนแผนยุคใหม่ ผู้ชายมีแต่ได้ ผู้หญิงมีแต่เสีย ราวีคิดเอาแต่ได้ถ่ายเดียว ว่าแลกเปลี่ยนกัน เชื่อมุกเถอะ ผู้หญิงไทยไม่ใช่ฝรั่ง10 คน จะมีไม่ถึง1 คนกระมัง ที่เสรีทางเพศ ที่จริงจะว่าเสรีก็ไม่ถูก เป็นการฝ่าฝืนกติกาสังคมมากกว่า ผู้หญิงคนไหนเสรี สังคมก็ตราหน้าว่าดอกทอง แต่ผู้ชายเสรี สังคมยกย่องว่าเก่งว่าโก้ ยอมรับว่า แต่ก่อนใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เราระงับตัวเองไม่อยู่ เบื่อตัวเองก็ตรงนี้แหละมุก เบื่อแล้วทำไมไม่หยุด เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่เทวดา แต่ก็ไม่ควรเป็นสัตว์ พอ พอทีเถอะ เรามันสัตว์ แล้วใครเล่าที่ทำให้เราเป็นสัตว์ มุกเหรอ ใช่ มุกนั่นแหละ มุกทั้งนั้น อะไรกันราวี มาโทษมุกทำไม อธิบายหน่อยสิ ชายหนุ่มพลุ่งพล่าน สูดลมหายใจลึกๆ จุดบุหรี่อีกแล้ว แต่กระนั้นมือก็ยังไม่วายสั่นๆจนเห็นได้ชัด ลมยังพัดร่ำ มีกลิ่นดอกแก้วเมืองไกลกับกลิ่นมะลิซ้อนเคล้าคละล่องลอย คิดถึงคนเคยร้อยมะลิมาวางไว้ข้างหมอน ป่านนี้ไม่รู้ซุกตรมบ่มไข้อยู่ที่ไหน กลิ่นอันเคยหอมรื่นชวนให้ใจสงบ กลับไม่สามารถผ่อนคลายความขมึงตึงของบรรยากาศลงได้ แสงตะเกียงเคยส่องนวลกลับชวนอึดอัด ราวีสูดลมหายใจลึกๆ อัดไว้เต็มท้องแล้วค่อยผ่อนคลาย 4-5 ครั้ง มุกเชื่อไหม ราวีรักมุก รักมุกคนเดียวไม่เคยลืมเลือน เชื่อ คงเหตุผลเดียวกับมุก รักครั้งแรกนั้นเพราะต้องตา เรารักมุก แต่เรากลับไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น เราสอบเรียนต่อไม่ได้ ช่วงห่างระหว่างเรากับมุก ยิ่งห่างออกไปอีก เรามีปมด้อย เคว้งคว้าง นึกว่ามุกลืมเราไปแล้ว ช่วงนั้นเราก็ไปมีอีฟ อีฟท้อง เราจัดการอะไรไม่ถูกเลย มุกเข้าใจ เมื่อมาอยู่ที่นี่ แรกๆ เรายังหนีตัวเองไม่สำเร็จ ต่อมาเมื่อได้สัมผัสคลุกคลีกับชาวบ้าน เราก็เริ่มได้รับวิถีและวิธีประพฤติปฏิบัติของพวกเขา แต่เราไม่ใช่เขา เรายังคงเป็นสัตว์เมือง ที่นี่มีวิภาดาอีกคน เขาเขียนไปบอกมุกว่า ราวี ขอร้องให้เขาเขียน ให้มุกลืมราวีเสีย ที่จริง เราไม่ตั้งใจเลย มันเป็นไปเอง กับกาญจนา เราก็พยายามห้ามใจ แต่มันห้ามไม่อยู่ กับมุก เราชวนมุกแต่งงาน ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มุกก็เอาแต่คลางแคลงใจเรา มุกมีแต่ภาพเก่าของเรากับอีฟหลอกหลอน เวลามันเปลี่ยนไปแล้วมุก ตอนนั้นเรายังเด็ก ความคิดความอ่านยังไม่เข้าที่เข้าทาง เราผิด เรายอมรับ แต่นั่นมันเราเมื่ออายุ 21 ตอนนี้เราไม่ใช่ แต่ยังไม่ต่างไปเท่าไหร่ ใคร่ขึ้นมาก็หน้ามืดตามัว ผู้หญิงมันไม่เหมือนผู้ชายนะมุก เมื่อมีความต้องการ ไม่ใช่เมื่อมีแรงขับดันทางเพศ อย่างน้อยผู้หญิงก็มีโอกาสระบายออกในรูปของประจำเดือน แต่ผู้ชายไม่มี ไม่จริง จะว่าไม่มีเสียทีเดียวก็ไม่ถูกนัก อาจมีในรูปฝันเปียก แต่นั่นมันต้องการความอดทนอดกลั้นที่สูงมาก เกือบจะเป็นการรบรับ ขับเคี่ยวทีเดียว ทีนี้ ราวีเองไม่ใช่นักสู้ ไม่ใช่ผู้เข้มแข็ง อดทนอดกลั้น มีขันติ มีตบะบารมี เราเพียงคนธรรมดาเท่านั้น มีความต้องการ มีความอยากระบายออกตามวิสัยของผู้ชายทั่วไป เรารักมุก เราต้องการมุก แต่มุกปิดกั้นเรามาโดยตลอด เราเองแม้ไม่ใช่เสือผู้หญิง แต่หากอะไรต่อมิอะไรมันเอื้อให้ เราเองก็ยั้งใจไม่อยู่ กับกาญจนา เราเองก็เสียใจ แล้วทำไมไม่ช่วยเหลือตัวเองเอาเล่า มุกไม่เข้าใจผู้ชายเลย มุกมีแต่ความรู้ทางทฤษฎี แล้วลาวีรู้ไหม กว่าจะมาถึงวันนี้ มุกรินต้องอดทนอดกลั้นเพียงไร สรุปว่าเราอ่อนแอ ล่วงเลยมาถึงป่านนี้ก่นโทษตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มุกเองเสียใจ น้อยใจ และสะเทือนใจมาก กาญจนาไม่เหมือนครูออม คนละขั้วกันเลย นกกลางคืนร่ำร้อง ร้องอยู่ฮูกฮูก ทางกอไผ่ สุดรั้วโรงเรียน มุกรินยกมือปิดปากหาว ง่วงเพลีย รอนแรมบนรถไฟมาตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน ถึงตัวเมือง เอาเมื่อเกือบเที่ยงวัน กว่าจะหารถเหมาในราคาที่พอใจได้ก็บ่ายโมง มาถึงใต้หล้าฟ้าหลั่ง ก็เกือบ5 โมงเย็น มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ หากราวีเข้มแข็งอีกนิดเดียว เธอถอนใจ เห็นหน้าหมองหม่น เยี่ยงคนรู้ผิด รู้สำนึก ก็อดสงสารไม่ได้ นอนเถอะราวี มุกง่วงแล้ว แล้วจะให้ราวีนอนตรงไหน นอนด้วยกันก็ได้ หากรักษาสัญญาที่ให้ไว้ ย้ายไฟเข้าห้อง เพียงพักเดียว แสงไฟก็ดับวูบ ราวีกอดคนรักไว้กับอก มุกลินกอดตอบเงยหน้าขึ้น แตะปากกับใต้คางสากๆของเขาแผ่วเบา อ่อนโยน เป็นคนดีนะคะ ครับผม เข้มแข็งนะ เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่รักราวีเสมอมา แม้พ่อแม่พี่น้องเธอจะไม่ค่อยเห็นด้วย ราวีอู้อู้อี้อี้ คลุกหน้าลงสูดกลิ่นหอมรวยรินที่กลุ่มผม หน้าผากแล้วมาหยุดอยู่ที่เปลือกตานิ่งนาน มุกลินหลับตาเคลิ้มหวานรันจวน หวั่นไหว เธอเปิดใจรับความรู้สึกอันอ่อนหวาน งดงามนั้นครู่ใหญ่ก็พลิกตัวกลับ หลับเถอะนะ มุกง่วงแล้ว เขารับคำอู้อู้อี้อี้ สักพักใหญ่ๆ ก็มีเสียงหายใจเข้าออก ยาวลึกสม่ำเสมอ มุกรินยังไม่หลับ ครุ่นคิดไปร้อยแปด เลิกรากันแค่นี้ดีไหม คงยากเสียแล้ว หัวจิตหัวใจถลำลึกเกินไปเสียแล้ว ฉันรักเขาที่ไหนนะ ตอบยาก ไม่อาจจะระบุชี้ชัดลงไปว่าที่รูปร่างหน้าตาอันหล่อเหลา ที่หัวคิดหัวอ่านอันฉลาดปราดเปรื่อง ที่ความสามารถในการสร้างหลักฐานทางการเงิน อย่างคำตอบของเพื่อนๆ ฉันรักเขา เพราะเขาถูกใจฉัน อันนี้กระมัง คำตอบที่แท้จริงที่สุด ถูกใจตรงไหน หรืออาจตรงความเป็นคนง่ายๆ ใฝ่ดี รูปหล่อนิดๆ เจ้าชู้หน่อยๆกระมัง แสงเดือนเลือนลาง ส่องรำไรในห้อง จะกี่ค่ำกี่แรมก็ไม่รู้ ไม่ใส่ใจ ไม่เคยอยู่ในระบบการรับรู้มาก่อน นกกลางคืนร้องถี่ๆ ฟังดีๆ ไม่ได้มีชนิดเดียว มุกกลินหลับตา แล้วลืมตา แล้วก็หลับตาลงอีก ราวีหลับไปแล้ว แต่อีกนาน แสนนาน เธอก็ยังไม่หลับ ปั่นป่วนวุ่นวาย คืนนี้ช่างเป็นคืนที่แสนจะทรมานสำหรับเธอ มันไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายอย่างที่คิดสักนิด จบบทที่ 22 ติดตามใต้หล้าฟ้าหลั่งบทที่ 23 หากมีข้อผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ